วันนี้เนี่ยตามมากับศรีจันทร์รุ่น Super Coverage จ้า น่าจะต้องปกปิดมากมายมากแบบมากๆ แน่นอนเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทั้งสี่สีของศรีจันทร์นะคะ เขาก็จะมีเบอร์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะจ๊ะแต่เกลี่ยไปครึ่งหน้านะ นี่จะบอกว่าปกปิดมาก คือตอนนี้ดิฉันแบบว่าตกใจในความปกปิดของเขาอะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพร้อมกับหุ้ยเห็นแดงๆข้างหลังใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยตามมากับศรีจันทร์รุ่น Super Coverage จ้าครั้งล่าสุดที่เรามาเจอกับศรีจันทร์รองพื้นเนี่ยจะเป็นรุ่นแนบเนื้อถูกไหมคะรุ่นนั้นดีนะแต่ชอบมากเลย แต่รุ่นนี้มาอีกแล้วนะคะเป็นรุ่น Super Coverage ฟังจากชื่อเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องปกปิดมากมายมากแบบมากๆแน่นอนเลยนะคะใครเป็นสายปกปิดใครเป็นสายอยู่ทนอยู่ยงคงกระพันนะคะเฮ้ยอันนี้คือสักหรือว่าอะไรนะคะถ้าใครชอบแบบงานกริบงานเนี้ยบคิดว่าตัวนี้จะตอบโจทย์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นคำถามนะคะเพราะเดี๋ยวจะมาลองพร้อมๆกันนี่แหละอ่ะมาค่ะสำหรับรองพื้นนะคะเขาจะหน้าตาแบบนี้เลยจะเป็นหลอดคล้ายๆกับรุ่นแนบเนื้อนะคะแต่ว่าดีไซน์ก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นสีแดงนะคะแล้วก็มีดอกกุหลงกุหลาบอะไรที่เป็นแบบสัญลักษณ์ของแบรนด์เขานะคะรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่เบอร์สี่สีเหมือนกันนะคะมี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สี่ ศูนย์ เดี๋ยวจะปาดข้างแก้มให้ดูเนาะว่าสีเป็นประมาณไหนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นทั้งสี่สีของศรีจันทร์นะคะเขาก็จะมีเบอร์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะจ๊ะสีเนี่ยเรียงกันค่อนข้างดีนะแต่รู้สึกว่าไม่มีสีไหนที่มันผิดแผกออกมาโทนสีดูเป็นไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าจะมีหนึ่งสองศูนย์กับหนึ่งสามศูนย์ก็ดูใกล้กันมากและหนึ่งสามศูนย์กับหนึ่งสี่ศูนย์ก็ดูใกล้กันมากก็เลยแบบ เอ๊ะ มันก็ใกล้กันไปหน่อยนะมันไม่โดดแต่มันใกล้กันไปหน่อยไอตากำลังคิดอยู่ว่าเบอร์ไหนที่น่าจะเหมาะกับผิวไอตามากที่สุดแต่ว่าอยากจะขอตินิดนึงเฮ้ยยังไม่ทันชมติแล้วติเลยตัวหลอดของเขาเนี่ยนะคะเห็นสังเกตว่ามันจะมีเลอะเลอะขาวๆอันนี้เขาไม่ได้เลอะมานะคะแต่ว่ามันมาเลอะเพราะว่ามือไอตาเนี่ยไปโดนแต่ปกติเลอะเราก็แค่อะไรก็แค่เช็ดออกใช่ไหมแต่เนี่ยเช็ดไม่ออกแล้วก็นอกจากแบบหลอดนะคะเขามีแบบซองด้วยจ้าดีใจมากๆนะคะแบบซองเนี่ยมีทั้งหมดสองสีมีเบอร์หนึ่งสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสามศูนย์นะคะแบบซองเนี่ยนะคะราคาสี่สิบเก้าบาทมีขายที่เซเว่นหรือว่าร้านเครื่องสำอางร้านบิวตี้ทั่วไปส่วนแบบหลอดเนี่ยนะคะราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทแต่ตอนนี้มีโปรอยู่เหลือที่สองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะจ๊ะยังไงก็ลองไปดูกันนะคะว่าถ้าได้ราคาโปรก็ถือว่าคุ้มแต่จริงๆราคาเต็มก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตาจะใช้สีไหนที่แบบน่าจะเข้ากับผิวหน้ามากที่สุดค่ะ ทีนี้นะคะตาจะใช้เป็นเบอร์ห หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ เพราะตารู้สึกว่ามันเป็นเบอร์ที่น่าจะมีความเหลืองแล้วก็เข้ากับผิวได้ดีที่สุด เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูครึ่งหน้านะคะ เอ้ย ทุกคน ตาเกลี่ยไปครึ่งหน้านะ ที่จะบอกว่าปกปิดมาก คือตอนนี้ดิฉันแบบว่าตกใจในความปกปิดของเขาอะเขาเป็นรองพื้นที่แบบแหม แต่ชื่อเขา Super Coverage จะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์เอ่ย แหมทำมาเป็นไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นปกปิด ชื่อรุ่นขนาดนี้แล้วนะคะ แต่เป็นรุ่นที่ปกปิดจริงๆ อันนี้คือเกลี่ยหนึ่งข้างนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็เบอร์หนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเป็นเบอร์ที่ตาใช้แล้วไม่วอกมากนะคะ ถ้าดูแบบอย่างนี้นะคะ อาจจะเห็นว่าหน้าตรงนี้เนี่ย หน้าฝั่งที่ลงเนี่ยอาจจะสว่างกว่าหน้าฝั่งที่ยังไม่ได้ลง แต่ว่าแค่นิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้ดูวอกมาก แล้วก็เทียบกับคอแล้วเนี่ยก็ดูโอเคเลย ไม่ได้เทาหรือว่าไม่ได้เขียวไม่ได้ม่วงอะไรใดๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอให้ตาเกลี่ยทั่วหน้าให้ดูบอกเลยว่าเฮ้ยค่อนข้างประทับใจนะ กับงานผิวหนึ่งรอบตอนนี้ขอเกลี่ยทั่วหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะตาเกลี่ยทั่วหน้าเสร็จเรียบร้อยรู้สึกว่าดีใจมากที่ตาเลือกสีหนึ่งสี่ศูนย์นะ คือเข้ากับผิวเข้ากับคอรู้สึกว่าโอเคมากมีความเหลืองหน่อยๆแบบตามสไตล์คนเอเชียอย่างเรานะคะ แล้วก็ไอตาเกลี่ยหนึ่งรอบแล้วไอตาก็บิ้วบริเวณใต้ตานิดนึง หรือว่าพวกแบบรอยสิวดำๆไอตาก็บิ้วแบบแตะๆๆๆไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไอตาจะแต่งหน้าไอตาก็อาจจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วงใต้ตาแล้วก็ทำไฮไลท์ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ปานกลาง แล้วก็บิ้วได้สูง หมายถึงว่าถ้าเราลงไปหนึ่งรอบปกปิดปานกลาง แต่ถ้าอยากได้ปกปิดเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีก แต่รู้สึกว่าเนื้อมีความค่อนข้างคงตัวประมาณหนึ่งไม่ได้เหลวมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้แห้งหรือว่าไม่ได้หนึบมากนะคะ พอเราเกลี่ยไปก็ค่อนข้างเกลี่ยได้ง่ายนะคะ แต่ว่าตาแนะนำว่าเนื้อ finish เขาเนี่ยจะค่อนข้าง matte เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเวลาลงอ่ะให้ลงเป็นส่วนๆ ไม่ไม่ต้องแบบว่าแตะรองพื้นทั่วหน้าแล้วค่อยเกลี่ย คือจะเกลี่ยส่วนไหนเกลี่ยเกลี่ยไปเลย ตัวนี้เนี่ยเขามี Airy Ball Berry Technology นะคะ ซึ่งอีเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้ปกปิดได้เรียบเนียนสวย เบลอรูขุมขนให้ดูเรียบเนียนนั่นเองค่ะ เรียกว่ากลบผิวเก่าสร้างผิวใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวไอตาขอลงคอนซีลเลอร์แล้วก็ contour แบบครีมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแป้งกันค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีแป้งพับด้วยจ้า finish นะตอนนี้ตาว่าก็สวยดีนะ คือถึงแม้ว่าจะแบบ full coverage super coverage ตอนแรกตานึกว่าเนื้อจะต้องเป็นแบบ matte matte หนาหนาเป็นแบบหน้าแบบแข็งแข็งโป๊กโป๊กแต่ว่าเขาก็ยังมีความวาวบนผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ สวย ถือว่าเป็นแบบผิวที่ดูสวยเลย งานกริบ งานปัง งานที่แบบใครที่อยากอยู่ทั้งวัน คนหน้ามันหรือว่าแบบต้องออกไปข้างนอกเนี่ยน่าจะชอบนะคะ แต่ว่าตาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้จะอยู่กับเราทั้งวันจริงๆไหมเดี๋ยววันนี้ตาจะทดสอบให้ดูค่ะ ไอตาเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ลง contour ไฮไลท์ใต้ตานิดหน่อย แล้วก็ blush on แบบครีม แล้วทีนี้เราจะมาลงแป้งกันนะคะสำหรับแป้งของศรีจันทร์รุ่นนี้นะคะ Super Coverage เนี่ยตลงตลับก็คือสวยนะ เอาจริงๆเรื่องแพ็กเกจของศรีจันทร์นะไอตาชอบ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สาม เบอร์นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ไอตาชอบก็คือเวลาเปิดออกมานะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าแป้งเนี่ย มันมีแบบเป็นรอยประทับแบบรูปดอกกุหลาบอะไรใดๆ คือมันสวยจริงๆ แป้งตัวนี้เนี่ยจะมีไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ อย่างที่ตาถือในมือเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้มีโปรลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ แล้วเขาก็มีไซส์เล็กด้วย เออ ชอบจริตความทำไซส์เล็กของเขาเนี่ยแหละค่ะ ไซส์เล็กก็จะมีตัวนี้เลยนะคะ ราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเอง ไซส์เล็กเนี่ยมี สอง เบอร์เหมือนกันนะคะ มีเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสองห้าแป้งนี้นะคะ จะเป็นแป้งที่ผสมรองพื้น เราสามารถใช้ร่วมกันก็ได้ หรือว่าจะใช้แยกกันก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยตาจะลองใช้ร่วมกันให้ดูเลยนะคะ อย่างที่บอกคือตาจะใช้เบอร์ หนึ่งสามห้า นั่นเองจ้า แป้งเบอร์ หนึ่งสามห้า เนี่ยนะคะ จะมีความเหลืองค่อนข้างแบบชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ในตลับเนี่ยก็จะมีพับมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ คือตลับแพ็กเกจแป้งไอตาว่าสวย แล้วก็ดูหรูหราดูไม่ก้องนะคะ กระจกก็จะมีตรงนี้ แล้วก็ตอนที่เราพับหน้าแป้งขึ้นตรงนี้ก็ส่องได้ ถ้าเราใช้พับเนี่ยแตะเนี่ยมันก็จะได้เป็น feel ปกปิดเต็มที่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไอตาใช้รองพื้นมาแบบปกปิดสวยมากแล้ว ไอตาอยากจะใช้แปรงในการลงแป้ง แล้วก็ไอตารู้สึกว่าความปกปิดประมาณนี้มันค่อนข้างโอเคแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะใช้แป้งหรือว่าใช้พับเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าอยากได้ความปกปิดมากเต็มที่กริปเนี่ยใช้พับได้ค่ะ นี่ขนาดใช้แปรงในการลงเนี่ยหน้าก็ค่อนข้างดูปกปิดมากอยู่เหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้พอลงแป้งเสร็จปุ๊บ หน้ามีความแบบ เนียนกริบเลยนะ เนียนกริบมากเหมือนลงพับเลย เอาจริงๆ แค่ลงแบบใช้แปรงลงปัดเบาๆอ่ะ ก็คือเป๊ะมาก ตัวนี้นะคะเขาไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้หายห่วง แป้งตัวนี้เนี่ยเคลมว่าคุมมานานถึง สิบสอง ชั่วโมง ไอตาอาจจะไม่ได้อยู่ สิบสอง ชั่วโมงให้ดู แต่เดี๋ยวจะออกไปเจอแดดเจอลมแบบใช้ชีวิตปกติให้ดูเลยว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วก็สาเหตุที่เขาเรียบเนียนได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเขามี power sealing system นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้แป้งเนี่ยมีความเกาะปกปิดผิวได้เรียบเนียนกริบค่ะ เรียกว่ากลบผิวเก่าสร้างผิวใหม่แบบนี้เลยค่ะอ่ะ ตอนนี้งานผิวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไอตาขอแต่งหน้าให้ครบลุคนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าลุควันนี้ไอตาจะแต่งไปในทิศทางไหน วันนี้หน้าเป๊ะมาก อยากจะแบบใส่ฝอฟ้าๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเจอเลย เออ face serving face category face <laughs> วันนี้หน้าสวยมาก วันนี้ผิวสวย วันนี้แบบ อะไรได้ได้เออมันจะดีดเกินไปป่ะเอาจริงๆ ตอนนี้ผิวสวยนะ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีทำกิจกรรมออกไปข้างนอกแล้วก็ไม่รู้จะถ่ายหรือไม่ถ่ายยังไงไม่รู้ ไม่ถ่ายแล้วกันขี้เกียจนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนค่ำๆค่ะ กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะคะ แต่แต่งหน้าตอนประมาณบ่ายสองก็หกเจ็ดชั่วโมง เออเจ็ดชั่วโมงได้อยากจะบอกว่า หน้าดีมาก แทบไม่มันเลยนะคะ คือตอนที่มันมีแดด มันมีเหงื่อ มันมีเหงื่อนะคะ ทุกคน มีความมันปกติ แต่พอแบบกลับมาแล้ว เออ เดินห้องแอร์แล้ว ความเหงื่อมันหาย มันแห้งไปแล้วอะหน้ามันไม่ทิ้งความมันหรือว่าความเยิ้มอีกอะมันคุมมันดีมาก จริงๆ คือตางงว่าแบบคุมมันดีอะไรขนาดนี้ เอ้ย แล้วก็หน้าไม่ drop ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรที่ตาชอบ ถ้าถามว่าติดแมสไหมมันมีติดเป็นธรรมดามาก เพราะคนเราผิวเรามีความมันผิวเรามีเหงื่อ เวลาแบบเหงื่อมันผุดออกมาเนี่ยมันก็จะดุนแล้วก็ไปติดแมสบ้าง แต่เอาแค่ว่าถ้าติดแมสไปแล้วอะหน้าเรายังดีอยู่ไหม หรือว่าหลุดออกไปแล้วหลุดไปเลยอะไรเงี้ย พูดตรงนี้เลยนะ ใครที่ชอบให้หน้ามัน matte หน่อยสำหรับคนที่ผิวมันมาก หรือว่าคนที่ต้องการปกปิดเยอะๆ มีรอยสิวรอยอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ น่าจะชอบตัวนี้มากแบบ ให้นะแต่ชอบมากคือตอนนี้รู้สึกว่าหน้า fresh มากเลย หน้าไม่เหมือนไปใช้ชีวิตมาหลายชั่วโมงอะหน้าเหมือนแบบก็ อยู่ห้องแอร์อะไรหรือว่าหน้าไม่เหมือนคนคนหน้ามันอะคือ เฮ้ยงงป่ะงงนะ Srichand เอาดีๆทำดีนะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแหละ ที่ตาคิดว่าน่าจะได้หยิบใช้บ่อยๆในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบวันไหนที่แบบว่าเอออาจจะต้องออกไปข้างนอกเจอแดดเจอลมอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะหยิบตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวที่ถึกแล้วก็ทน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบงานปกปิด งานกริบ งานเป๊ะปัง งานถึกงานทนต้องให้นะ ตัวเนี้ยไอตาแบบชอบมากจริงๆ ตอนแรกอะคิดว่าแบบเฮ้ยยุคนี้สมัยนี้เทรนด์ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นเทรนด์ผิวที่ต้องมาปกปิดหนาๆอีกต่อไปแล้ว ก็แอบกลัวใจว่ายังไงอะแม่ทาออกมาแล้วหน้ามันจะดูหนาไหม แต่พอลองปุ๊บมันปกปิดได้ดีจริง แต่มันไม่ได้ทำให้หน้าดูหนา เออโอเค มันอาจจะแบบดู matte ซะหน่อย อาจจะไม่ได้ดูแบบฉ่ำวาวเกาหลี แต่ผิวมันก็ยังดูเป็นผิวนะ ยังดูแบบโอเค ไม่ได้ดูโบ๊ะไม่ได้ดูแก่เลยอะคำว่าปกปิดแต่ผิวดูเป็นธรรมชาติอะมันมีจริงๆ ชอบมาก กลบผิวเก่าสร้างผิวใหม่มีจริงค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปหาซื้อหาตามๆกันได้ ที่ Beauty Store แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะจ๊ะ Srichand เขามีขายหลายที่เนาะก็ลองแวะๆไปดูนะจ๊ะ คือแบบจับหน้าได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนความมันของหน้า ไม่มีอะไรเยิ้มเลยงงว่า ไม่ไม่ไม่ยมเลยเหรอ ไม่เอือด ไม่ยม ไม่หยา ไม่บะบ่าเลย เป็นไปได้ยังไงอะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.